สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูพิมพ์เหมือนเดิมเลย วันนี้เรายังอยู่ในบทที่หนึ่งเรื่องดอกสร้อยแสนงามนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องบทอาขยานกาดำนะคะ ซึ่งบทนี้อยู่ในเนื้อเรื่องเหมือนกัน เมื่อวานเราเรียนเรื่องของเนื้อเรื่องเนาะ วันนี้เราจะมาดูว่าบทอาขยานคืออะไรนะคะ บทอาขยาน ตามพจนานุกรมนะคะ ความหมายตามพจนานุกรม ฉบับบัณฑิตยสถานนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ให้นิยามคำว่าอาขยานไว้ไว้ว่าบทท่องจำ การบอกเล่า การบอก การสวดเกี่ยวกับนิทานนั่นเอง อันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของอาขยานนะคะ ซึ่งอาขยานสามารถออกเสียงได้อยู่สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็คืออาขยาน โดยที่มีหอนำนะคะ แบบที่สองอ่านว่าอาขยาน อ่านได้สองแบบนะคะ ในการอ่านของคำว่าอาขยานเนาะ แต่ส่วนมากเขาจะใช้คำว่าอาขยานมากกว่านะคะ มาดูต่อไป เมื่อกี้เราดูเรื่องของอาขยานไปแล้ว ต่อไปเรามารู้จักคำว่ากรดอกสร้อยกันบ้าง ซึ่งกรเรื่องของกาดำ อย่างที่ครูพิมพ์บอกก็คือมันเป็นลักษณะการแต่งแบบประเภทกรดอกสร้อยนั่นเองค่ะ ลักษณะของกรดอกสร้อยก็คือมีลักษณะการแต่งที่คล้ายกับกรสุภาพเลยนะคะ คล้ายกันตรงที่ฉันทลักษณ์ของมันนั่นเอง จะมีการคล้ายกันโดยมีการสัมผัสระหว่างบทน่ะ คล้ายๆกันสัมผัสระหว่างบทก็คือสัมผัสที่มีการโยงเส้นแบบเนี้ย อันนี้คือการสัมผัสระหว่างบท แล้วก็สัมผัสระหว่างวรรคนะคะ เห็นที่ครูพิมพ์จุดไหม เออ อันเนี้ยที่มันเป็นเส้นส่งไป นี่คือฉันทลักษณ์ของมัน ลักษณะของมันจะคล้ายกับกรแปด กรสุภาพทั้งหลาย แต่ข้อแตกต่างของเขาก็คือ
ให้ดู วิดีโอครับ
วรรคที่หนึ่งนะคะ นี่คือวรรคนะ อย่างที่ครูพิมพ์บอกความหมายของคำว่าวรรคนะคะ วรรคก็คือเป็นบรรทัดแต่ละท่อนแต่ละท่อน ซึ่งวรรคเนี่ยจะจำกัดว่ามีสี่ตัวแปดตัวนั่นเอง อันนี้เขาเรียกว่าวรรคนะคะ ลักษณะของกรดอกสร้อยที่แตกต่างจากกรสุภาพก็คือ ในวรรคที่หนึ่ง เอเชียปิดไมค์แป๊บนึงนะคะ ในวรรคที่หนึ่ง จะมีแค่ทั้งหมดอยู่สี่คำเท่านั้น เห็นไหมคะที่ครูพิมพ์ขีดเส้นใต้ ตัวกลมๆก็คือแทนเสียงพยางค์หรือว่าแทนเสียงคำนั้นๆ มีทั้งหมดอยู่แค่สี่คำ โดยคำแรกนะคะ เออ และก็คำที่สามเนี่ยจะต้องเป็นคำเดียวกัน สมมุติครูพิมพ์ขึ้นต้นคำแรกว่า ฟ้า เป็นคำที่หนึ่ง คำอันเนี้ย เดี๋ยวจะบอกว่าเป็นอะไร แต่คำที่สามจะต้องเป็นคำว่าฟ้าเหมือนกัน เออ แล้วก็หนึ่งกับสามเป็นคำเดียวกัน ส่วนคำที่สองเห็นไหมคะ คำที่สองเนี่ยจะต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า เอ๋ย เท่านั้นนะคะ เออ อ่ะมาดูกัน อย่างอันนี้เป็นสมมุติเนาะก็คือฟ้าเอ๋ยฟ้าสมมุติใสก็ได้อะฟ้าเอ๋ยฟ้าใส เห็นไหมคะอันนี้คือการแต่ง ลักษณะการขึ้นต้นของกลอนดอกสร้อยนะคะขึ้นต้นด้วยคำว่าเอ๋ยนะในคำที่สองเนาะส่วนคำสุดท้ายจะลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยถ้าเราแต่งจบแล้วในหนึ่งบทนะคะเราจะต้องลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยในการจบนั่นเองอันนี้คือลักษณะของการแต่งกลอนดอกสร้อยนะคะออกข้อสอบแน่นอนอันนี้เนาะทุกคนจำไว้ให้ดี อ่ะ ต่อไปมาถึง ในช่วงของให้เด็กๆเตรียมหนังสือขึ้นมาค่ะเดี๋ยวเราลองมาแบ่งวรรคการอ่านนะคะซึ่งอันนี้เขาเรียกว่ากลอนดอกสร้อยเนาะ
เรือ
เดี๋ยวครูพิมพ์จะอ่านเป็นบทร้อยแก้วให้ฟังก่อน ร้อยแก้วกับร้อยกองมีลักษณะที่แตกต่างกันนะคะอ่ะฟังแป๊บนึงเนาะระหว่างที่เตรียมไปด้วยก็ฟัง
เสือค่ะ
ร้อยแก้วก็คือการอ่านแบบธรรมดาเป็นความเรียงเฉยๆอ่านแบบเฉยๆไม่มีการเพิ่มลูกเล่นหรือว่าเพิ่มเกี่ยวกับทำนองเสนาะอะไรเข้าไป ส่วนร้อยกองคือการเพิ่มลูกเล่นเสียงสูงเสียงต่ำเข้าไปนะคะ
ครูครับหน้าไหนเหรอคะ
เพื่อให้เกิดความไพเราะอยู่ที่หน้าสี่นะคะทุกคน อันนี้ครูพิมพ์เอารูปภาพมาจากอินเทอร์เน็ตเนาะถ้านักเรียนเปิดในหนังสือจะอยู่ที่หน้าสี่นะคะ อ่ะเมื่อกี้ถึงร้อยแก้วร้อยกองเนาะ ร้อยแก้วคืออ่านเรียงเฉยๆร้อยกองก็คือเพิ่มทำนองสูงต่ำใส่วันนี้เราจะมาอ่านเป็นบทร้อยกองทำนองเสนาะด้วยนะคะอ่ะเราลองมาดูเดี๋ยวครูพิมพ์อ่านร้อยแก้วให้ฟังก่อน
เปิดแล้วครับ
อ่ะมาดูนะคะบรรทัดดูไปทีละบรรทัดเนาะเดี๋ยวครูจะเช็คด้านหลังนะคะ บรรทัดที่หนึ่งกาดำบรรทัดนี้นะคะกาเอ๋ยกาดำรู้จำรู้จักรักเพื่อน ได้เหยื่อเผื่อแผ่ไม่แชร์เชือน รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา เกลื่อนกลุ้มรุมร้อมพร้อมพัก น่ารักน้ำใจ กะไรหนาค่ะ การเผื่อแผ่ แหนะพ่อหนูจงดูกา มันโอบอารีรักดีนักเอ่ยอันนี้คือลักษณะของการอ่านเป็นร้อยแก้วนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าร้อยกองจะเป็นลักษณะการอ่านแบบไหน <coughs> อ่ะทุกคนมีหนังสืออยู่ในตัวมือตัวเองแล้วเนาะเอาดินสอขึ้นมาด้วยเดี๋ยวเราลองมาอ่านวรรคตอนพร้อมกันการอ่านแบ่งวรรคตอนก็คือเป็นการอ่านคำเพื่อที่จะได้แบบว่าเว้นเพื่อที่เป็นอ่านไปทีละชุดทีละชุดเพื่อให้เกิดความไพเราะนั่นเองอย่างเช่นสมมุติถ้าครูพิมพ์อ่านไปเลย กาเอ๋ยกาดำถ้าแยกเป็นอย่างเงี้ยจะเพราะไหมคะ เออต้องไม่เพราะแน่นอนเพราะฉะนั้นเราจะต้องอ่านอย่างสมมุติในวรรคที่หนึ่งมีทั้งหมดสี่คำเราจะต้องแบ่งเป็นครึ่งครึ่งนะคะ <coughs> ในการแบ่งตามฉันทลักษณ์เนาะก็คือถ้ามันมีสี่เราต้องแบ่งครึ่งครึ่งถ้ามันมีแปดเออเราก็จะแบ่งทีละนิดทีละนิดอ่ะเราลองมาดูพร้อมกันมันจะมีลักษณะการแบ่งเป็นสอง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 สามสองสองสองเอออ่ะเราลองดูนะคะในวรรคที่หนึ่งมีทั้งหมดสี่คำเราจะแบ่งเป็นสองสองสองพยางค์ในหนึ่งบรรทัดนะคะก็คือกาเอ๋ยขีดแล้วก็กาดำอ่ะทุกคนลองขีดตามครูพิมพ์นะคะอันที่หนึ่งก็คือกาเอ๋ยขีดแล้วก็กาดำนะคะ
ครูคะหน้าอะไรเหรอคะ
หน้าที่สี่ค่ะหน้าที่สี่ในหนังสือวรรณคดีลำนำนะคะ
ค่ะ
อ่ะให้เปิดระหว่างที่รอ
ครูคะแต่หนูไม่มีหนังสืออะค่ะ
ใครไม่มีหนังสือไม่เป็นไรค่ะดูตามครูพิมพ์ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยไปขีดย้อนหลังนะคะใครที่มีหนังสือให้หยิบขึ้นมาก่อนอ่ะมาดูตามเนาะบรรทัดที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวพิมพ์ลบนี่ก่อนลบออกก่อนอ่ะมาดูบรรทัดที่หนึ่งนะคะบรรทัดนี้นะที่ครูพิมพ์จะเช็คถูกให้บรรทัดนี้จะขีดเป็นกาเอ๋ยขีดกาดำอ่ะนี่คืออันที่หนึ่งนะคะนักเรียนทำวรรคตามอันที่สองบรรทัดที่สองบรรทัดนี้นะบรรทัดที่สองจะเป็นรู้จำขีดรู้จักขีดรักเพื่อนอันนี้คือวรรคที่สองนะคะขีดตามนี้เลยบรรทัดที่สามได้เหยื่อขีดเผื่อแผ่ขีดไม่แชร์เชือนอ่ะอันนี้คือวรรคที่สามเนาะทันไหมคะถ้าครูเพชรไปเลยบอกได้นะบอกครูพิมพ์ช้าๆก็ได้ค่ะบรรทัดที่สี่นะคะรีบเตือนขีดพวกพ้องขีดร้องเรียกมาอันนี้คือวรรคที่สี่นะคะบรรทัดที่ห้าเกลื่อนกลุ้มขีดรุมร้อมขีดพร้อมพรักบรรทัดต่อไปน่ารักขีดน้ำใจขีดกะไรหนา ต่อไป บรรทัดต่อไปนะคะการเผื่อแผ่ แหนะพ่อหนู เออการเผื่อแผ่ขีดกันนะคะคุณลองลืมบอกแหนะพ่อหนูขีดจงดูกา บรรทัดสุดท้ายนะคะมันโอ ขีดอารีรักษ์ขีดดีนักเอ่ย อ่ะ <coughs> ครูพิมพ์ให้เวลาขีดหนึ่งนาทีนะคะเดี๋ยวครูพิมพ์ดูกล้องไปด้วย
ขีดได้ไหม
เขียนแล้ว
ขีดตามขีดตามที่ครูพิมพ์ขีดเลยค่ะใครไม่ทันนะดูตามในหน้าจอครูพิมพ์เลย
ครูหนูขอแคปรูปก่อนนะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวครูพิมพ์ขอลบนี่แป๊บหนึ่งลบด้านหลังให้จะได้เป็นรูปสมบูรณ์ โอเค <coughs> อันนี้คือการแบ่งวรรคนะคะระหว่าง ขีดไปด้วยฟังครูพิมพ์ด้วยเนาะอันนี้คือการแบ่งวรรคนะคะในการอ่านออกเสียงเนาะเราจะได้รู้ซึ่งส่วนมากเนี่ยถ้าคำไหนมันมีหกคำมันจะเป็นแบ่งเป็นสองสองสองแต่ถ้าอันไหนมีทั้งหมดอยู่เจ็ดคำจะเป็นสองสองแล้วก็สามนะคะส่วนถ้าคำไหนมีทั้งหมดอยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าคำเนาะคำไหนมีทั้งหมดเก้าคำจะแบ่งเป็นสามสามสามนะคะ และนี่คือลักษณะการอ่านการวรรคอันนี้ก็คือเพื่อหนึ่งเพื่อความไพเราะสองเพื่อที่เราจะได้เว้นในการหายใจนั่นเองถ้าเราอ่านพร้อมกันทั้งหมดเนี่ยลากยาวเลยเราจะเหนื่อยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องเว้นวรรคในการ แทรกเสียงขึ้นลงเกี่ยวกับเสียงสูงต่ำด้วยในการท่องทำนองเสนาะนะคะอ่ะ ทุกคนทุกเมื่อกี้ทุกคนขีดแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวครูพิมพ์จะให้เด็กๆดูคลิปวิดีโอที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการท่องกลอนทำนองเสนาะเนาะเดี๋ยวเด็กๆดูตามนะคะว่ามันเว้นตามที่ครูพิมพ์ให้เด็กๆได้ขีดกันหรือเปล่า แป๊บนึงนะคะ ได้ยินเสียงไหม อันนี้ได้ยินเสียงไหมบอกครูพิมพ์ก่อน
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะโอเค
ได้ยิน
อ่ะทุกคนดูตามคลิปวิดีโอนะคะ
ได้ยินไหม บอกครูสิลูก
ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ได้ยินครับ ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินครับ
ค่ะ
อ่ะได้ยินหรือไม่ได้ยินทุกคน
ไม่ได้ยินเลยครับ ไม่ได้ยินค่ะไม่
ไม่ได้ยิน ได้ยินค่ะ
อ่ะส่วน
ได้ยินครับ
ส่วนมากไม่ได้ยินแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวครูพิมพ์ทำให้ใหม่ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวครูพิมพ์ทำให้ใหม่รอแป๊บหนึ่งนะคะ ชมพร้อมกันเลยค่ะ
กาเอ๋ย กาดำรู้จำรู้จัก รักเพื่อนได้เยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมาเกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกามันโอบอารีรักดีนักเอ่ย
ก็จบกัน อ่ะให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวเรามาท่องพร้อมกันเนาะอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาท่องพร้อมตามครูพิมพ์นะคะ แป๊บนึงครูพิมพ์หาท่อนก่อนมีตรงไหน โอเค อ่ะอีกรอบหนึ่งนะคะ
เอ๋ย กาดำรู้จำรู้จัก รักเพื่อนได้เยื่อเพื่อแผ่ไม่แช่เชือนรีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมาเกลื่อนกลุ่มรุมล้อมพร้อมพรัก น่ารักน้ำใจ กระไรนะ การเผื่อแผ่แน่พ่อหนูจงดูกามันโอบอารีรักดีนักเอ่ย
อ่ะโอเคอันนี้คือ การอ่านทำนองเสนาะนะคะเดี๋ยวเปิดสไลด์ครูพิมพ์ขึ้นมาแป๊บนึง มันอยู่ในคอมอยู่ใน iPad อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาอ่านพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวไปทีละท่อนพร้อมครูพิมพ์เนาะ อ่ะเมื่อกี้ครูพิมพ์ทำสัญลักษณ์ให้เห็นไหมว่าครูพิมพ์จะทำสัญลักษณ์ลูกศรให้ตรงที่ครูพิมพ์ทำก็คือเราจะได้รู้ว่าเป็นการเพิ่มเสียงสูงขึ้นอันนี้คือเสียงสูงเลยที่เขาจะเอาใส่ไว้เนาะก็คือเหมือนท่องคือท่องเดี๋ยวเราลองมาดูตามอ่ะเด็กๆลองมาอ่านตามครูพิมพ์นะคะ เรามาลองมาท่องอ่านทำนองเสนาะพร้อมกัน อ่ะดูที่หน้าจอนะคะอ่านออกเสียงตามครูพิมพ์เลยก็ได้ อันที่หนึ่งเนาะบรรทัดที่หนึ่งนะคะ กาเอ๋ยกาดำ อ่ะลองสิ คำที่สองทุกคนต้องเสียงสูงหนึ่งสองสามพร้อมกันนะคะกาเอ๋ยกาดำ
กาเอ้ยกาดำ
เอออ่ะเอาลองเอาพอแบบว่ายังไม่ต้องไพเราะก็ได้เราแบบเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันเนาะเดี๋ยวเอาแบบว่าลองลองก่อน บรรทัดที่สองนะคะ
เอ้ยกา
รู้จำรู้จัก รักเพื่อน ลองสิ
รู้จำรู้
เพื่อน
รู้จักรักเพื่อน
รู
อ่ะวรรค้ที่สามนะ
จัก รู้จังรักเพื่อน
รู้จำรู้จักรักเพื่อนอ่ะบรรทัดที่สามนะคะ
เพื่อน
ได้เหยื่อเพื่อแผ่
ได
ไม่แช่เชือน
้ เหยื่อเพื่อแผ่ไม่
ไม่ แอ
แผ่เชือน
แช่เชือน เอออ่ะโอเคน้ำเสียงนี่ถือว่าได้อยู่อ่ะต่อไปบรรทัดที่สี่นะคะ
แผ่เชือน
รีบเตือนพวกพ้องร้องเรียกมา
รีบเตือนหัวพร้อม
รีบ
ร้อง
มันผัวพร้อม
เรียกมา
เรียกมา
ร้องเรียกมา
เออ <laughs> โอเค อ่ะต่อไปเกลื่อนกลุ่ม รุมล้อม
เตือนกลุ่ม
พร้อมพัก
รุมล้อม
เรือ
พร้อมพัก
เออเกลื่อนกลุ่ม รุมล้อมพร้อมพักเอออ่ะได้อยู่ถือว่าเสียงผ่านนะคะต่อไปบรรทัดต่อไป
ร้อง ร้องพัก
น่ารัก
น่ารัก
น้ำใจ
น้ำ ใจ
น้ำ
กะไรนะ
ลา
เสียงสูงลากเสียงยาวก็ได้คำสุดท้ายลากเสียงยาวนะคะกะไรนะ นี่ก็ได้
อะไรนะ
โอเคอ่ะต่อไปสองบรรทัดสุดท้ายการเผื่อแผ่ แนะพ่อ
การเผื่อแผ่
แนะพ่อหนู
แม่
จง
หนู
กา
จงดูกา
เออบรรทัดสุดท้ายนะคะมันโอบ อารี
มัน
รัก
อกอารี
รัก
รักดีนะ
ดีนัก
เอ
เอ่ อ
ย
เออโอเคถือว่าน้ำเสียงผ่านอ่ะเดี๋ยวเราลองมาพร้อมกันทั้งหมดหนึ่งรอบนะคะแล้วก็หลังจากนี้จะให้เด็กๆได้ลองฝึกเดี๋ยวถ้าเราได้เจอกันเดี๋ยวเราลองมาท่องด้วยกันอีกรอบหนึ่งเพราะว่าอันนี้เป็นบทอ่านทำนองเสนาะที่เป็นบทหลักที่เราต้องได้เรียนตลอดตลอดนะคะ อ่ะมาดูพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะทุกคนพร้อมไหมเอ่ยท่องตามพร้อมกันเลยนะ
พร้อมค่ะ
โอเคเราจะเป็นต้นแบบเสียงให้กับเพื่อนๆที่มาดูคลิปย้อนหลังนะคะอ่ะโอเคพร้อมนะไปทีละบรรทัดรวดเดียวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสองสาม กาเอ๋ยกาดำ
กา เอ้ย กาดำ
รู้จำรู้จัก
รู้จำรู้จักเพื่อนรัก
รู้ รัก เพื่อน ได้เหยื่อเพื่อแผ่ ไม่แช
ได้เผื่อแผ่
่เชือน
ไม่ แช่เชือน
รีบเตือนพวกพ้อง
รีบเตือนพวกพ้อง
ร้องเรียกมา
ลองเรียกมา
เกลื่อนกุ้มรุมร้อม
เตือน
หอมพัก
ร้อง
เหมือน
รัก
พุ่มร้อ
รัก ใจ กะ
อา
อา
รักอามใจ กลับ
เพื่อแผ่แนะพ่อหนู จง
แม่พ่อหนู
กา
จงดูกา
มันโอบอารีรัก
มัน โออา
นัก เอ
รัก นะเอ
เออโอเคทุกคนถือว่าน้ำเสียงทุกคนน่ะไปได้อยู่นะคะก็คืออันเนี้ยเขาเรียกว่าการอ่านเป็นทำนองอ่ะปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะครูพิมพ์ขอสรุปแป๊บหนึ่ง ไม่เป็นไรอ่ะสำหรับใครวันนี้นะคะครูพิมพ์มันเป็นการอ่านผ่านออนไลน์เนาะมันไม่สามารถได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วว่าเด็กๆจะท่องได้หรือเปล่านะคะแต่วันนี้ครูพิมพ์มาเป็นพื้นฐานให้ก่อนนะคะว่าในวรรณคดีลำนำเนี่ยส่วนมากเราจะได้เรียนในเรื่องของการอ่านทำนองเสนาะซึ่งการอ่านทำนองเสนาะก็คือเหมือนการเราเพิ่มเสียงสูงเสียงต่ำการลากเสียงเข้าลงไปถ้าเราอ่านถูกต้องเออถ้าเด็กๆชอบร้องเพลงนะคะอ่ะเหมือนมันจะคล้ายๆการร้องเพลงลูกทุ่งเลยก็คือมีการเพิ่มเสียงสูงต่ำมีการเพิ่มทำนองเข้าไปเขาจึงเรียกว่าการอ่านเป็นทำนองเสนาะนะคะ
ค่ะ
เออมันตอนนี้ถือว่าทุกคนก็ถือว่าได้ได้ผลอยู่เพราะว่าน้ำเสียงของทุกคนก็ถือว่าผ่านอยู่นะคะแต่เราข้อเสียก็คือเราไม่ได้เจอกันเนาะเราก็เลยไม่สามารถท่องแบบต่อหน้ากันได้มันก็เลยต้องได้ประมาณนี้นะคะโอเคสำหรับใครที่ เออทำยังไม่ค่อยได้นะคะหรือว่าทำแบบว่าอยากอยากจะฝึกนะคะก็สามารถลองไปเปิดในหนังสือแล้วลองท่องตามหรือว่าค้นหาในอินเทอร์เน็ตหรือว่าใน YouTube ก็ได้จะมีวิธีการสอนอยู่
ค้นหาว่าอะไรเหรอคะคุณครู
บทอาขยานกาดำค่ะ search ใน YouTube เลยเออบทอาขยานกาดำปสองนี้ก็ได้หรือว่าเขียนว่ากาดำปสองก็ได้มันจะขึ้นมาเลยมันจะเป็นบทถ้าเด็กๆอยากท่องได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ครูพิมพ์ไม่สามารถแบบว่า
แล้วก็ร้องตาม
มาแบบว่าให้เด็กๆท่องได้เลยเพราะว่ามันได้เจอกันในออนไลน์เนาะแล้วก็ตอนนี้ถ้าถ้าอย่างที่ครูพิมพ์เมื่อกี้ก็คือครูพิมพ์ให้เด็กๆอ่านพร้อมกันเห็นไหมคะว่ามันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คืออินเทอร์เน็ตของทุกคนถ้าฟังเสียงครูพิมพ์เนี่ยมันจะมีเสียงชนกันตลอดเลย
ค่ะ
<laughs> ก็คือบางคนเน็ตช้าบางคนเน็ตเร็วใช่ไหมพอมารวมที่ครูพิมพ์ปุ๊บเสียงคนนี้ช้าเสียงคนนี้เร็วอะไรแบบเนี้ยมันก็จะมีแบบข้อจำกัดของมันประมาณนี้นะคะแต่ถือว่าวันนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่น้ำเสียงของทุกคนก็ถือว่าใช้ได้นะคะอ่ะถือว่าโอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของทำนองเสนาะถ้าเราได้มีโอกาสเปิดเรียนในเดือนหน้าเดี๋ยวครูพิมพ์จะเอาบทนี้มาให้เด็กๆได้ท่องกันในห้องนะคะอีกรอบหนึ่งในการทบทวนเนาะโอเคไหมเอ่ย อ่ะ
โอเคค่ะ
ความหมายครูพิมพ์ก็บอกไปแล้วในเรื่องนี้
ค่ะ
พี่ค่ะ
เนาะ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตบันทึกหน้าจอ
โอเคค่ะโอเค